อะไรครับพี่ บอกแล้วอย่าห้าว
ผมไม่ได้เอา
อย่าห้าว อย่าห้าว
ไม่ได้เอา ผมมีอะไรบอกพ่อพ่อ
ลูก
ที่โรงเรียน ผมโดนบูลลี่เป็นประจำพ่อ ผมไม่ชอบ
ไม่ลูกบอกพ่อมาใครใครทำใครท
มีเด็กคนนึง ไม่รู้จักมันมันอยู่ห้องอื่นนะพ่อแต่มันชอบมาหาเรื่องผม ใช่ ดำอ่ะ
ำแล้วได้ไม่เป็นไรลูกพ่อจัดการเอง เราไปคุย แล้วพ่อพ่อจัดการมันพ่อเก็บหมด ทำลูกหัว
ลูกมึงมากระทืบเด็กเนิร์ดอ่ะ เด็กเนิร์ดบอกว่าลูกมึง
ตามเด็กเนี่ยมาดิคุยกับมัน ไม่ต้องอาสูทำอะไรมึง
ก็มาถ่ายตังค์ผมอะครับ
กูขอโทษกูดูเลยลูก
แล้วแล้วผมไม่มีตังค์อะครับผมผมมีแค่สิบบาทไม่มีอะไรจะซื้อกินอะครับ
กูจัดการอาสูเอง ลูก มาทำไม
ไม่ได้ทำเฮ้ยไม่ต้อง
ขอโทษเขาเลยนะไอ้เหี้ย
อ้าว
หนึ่ง
เฮ้ยพี่ครับ
มึงเดิน หนึ่ง